ก็แค่เพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันค่ะแม่
เพื่อนเหรอ แม่ดูออกนะว่าเขาอะชอบแก
น่าจะใช่มั้งคะ
ไม่ได้นะ แม่ดูก็รู้ว่าบ้านเขาน่ะไม่ค่อยจะมีเงิน แม่สอนแกว่าอย่างไง จะหาแฟนทั้งทีน่ะให้หาคนรวยเท่านั้น
รีบขึ้นรถเถอะครับฝนใกล้ตกละ
ไปค่ะแม่
ชื่อเชนเหรอ
ครับ
รถนี้คงราคาไม่แพงสิ
อ๋อ พอดีวันนี้ผมรีบ
แม่คะ ไม่ต้องถามแล้วค่ะ ก็แค่รถธรรมดาธรรมดาคันหนึ่ง ไม่กี่ตังค์หรอกค่ะ ไปรีบไปเถอะ แม่คะไปเที่ยวต่างประเทศมาเป็นไงบ้างคะ
อืม โอ้ยน่าเบื่อจะตายไปไปกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมอะลูกแม่ละเซ็งจะตายไปแล้ว
นั่งพักก่อนค่ะแม่
อืม ร้อนจังเลย
โอเชนช่วยกระเป๋าแม่ไปไว้ในห้องให้หน่อยสิ
โอเค
นี่แกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ ตกลงแกกับเขาน่ะเป็นอะไรกันแน่
ก็แค่เพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันค่ะแม่
เพื่อนเหรอ แม่ดูออกนะว่าเขาอะชอบแก
น่าจะใช่มั้งคะ
ไม่ได้นะ แม่ดูก็รู้ว่าบ้านเขาน่ะไม่ค่อยจะมีเงิน แม่สอนแกว่าอย่างไง จะหาแฟนทั้งทีน่ะให้หาคนรวยเท่านั้น
หนูรู้แล้วค่ะแม่หนูก็แค่ให้เขามาขับรถให้หนูเฉยๆ แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูมีเป้าหมายของหนูอยู่แล้ว
ใครเหรอลูก
ท่านประธานบริษัท ที บี ที ไงคะแม่ เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนของหนูแต่หนูจำเขาไม่ได้หรอกค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะแม่เขารวยมากและเขาก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยค่ะ
แต่เอ๊ะ แล้วเขาจะชอบแกเหรอ
ถึงหนูกับเขาไม่เคยเจอกันแต่หนูก็มีวิธีที่จะทำให้เขาชอบหนูได้ค่ะแม่
เชอ เธอกับแม่คงหิวแล้วสินะ เดี๋ยวเราออกไปกินข้าวข้างนอกกัน
ไม่ต้องละเธอกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรฉันจะโทรหาเธอเอง
ได้ได้ งั้นผมกลับไปก่อนนะ ไปครับคุณแม่
แชน
ครับแม่
ฉันมีเรื่องอยากจะเตือนเธอหน่อย
เอ่อ มีเรื่องอะไรครับ
เธอก็รู้อยู่ ว่าเธอกับลูกสาวฉันน่ะมันไม่คู่ควรกัน ลูกสาวฉันน่ะ ทั้งสวยทั้งหุ่นดี แถมยังจบมหาวิทยาลัยชื่อดังอีก คนอย่างแกน่ะไม่คู่ควรกับลูกสาวฉันหรอก
คุณน้าพูดอย่างนี้หมายความว่าไงครับ ผมไม่เข้าใจ
ถ้าแกจะมาเป็นเพื่อนกับลูกสาวฉันน่ะฉันก็ไม่ว่าอะไรแกหรอกนะ แต่ถ้าแกคิดจะมาจีบลูกสาวฉันน่ะ อย่าหวังไปเลย ฉันไม่มีทางให้แกทั้งสองคนน่ะคบกันหรอก
ผมเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจก็ดีแล้ว อะขยะเอาไปทิ้งด้วย
เชน แกโดนแม่เขาว่ามาสักขนาดนั้น แกไม่ถอดใจอีกเหรอวะ
แม่เขากับเขาไม่เหมือนกัน ฉันจำได้สมัยเรียนเชนเขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะ
แกนี่มันดื้อไม่เปลี่ยนเลยนะ แล้ววันนี้จะเอารถคันไหนไปวะ
ก็รถคันเดิมแหละ ฉันกะว่าวันนี้ฉันจะบอกความจริงกับเขา
เออเออเออ
เชอ ผมมาถึงแล้วนะ
โอเค เราอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค
เชอแกนี่สุดยอดจริงๆเลยเนาะ ผู้ชายคนนี้อ่ะเป็นกิ๊กคนที่เท่าไหร่ของแกแล้วล่ะ
คนนี้เหรอ คนที่สามน่ะ หน้าตาก็โอเคอยู่นะ แต่เสียดายจนมาก แล้วแกดูรถที่มันขับดิ โอ๊ยไม่อยากจะพูด
แต่ฉันว่าเขาดูแลแกดีมากเลยนะดีกว่าคนอื่นๆอีก
ก็จริงอะนะ แต่ฉันไม่ได้จริงจังอะไรกับมันหรอก คนจนๆแบบนั้นอะฉันไม่เอามาทำพันหรอก อย่างมากอะก็เป็นได้แค่คนขับรถให้ฉันแหละ
ใช่คนจนๆอย่างนั้นจะมาเที่ยวอะไรกับเราเนาะ แกฉันเลยอิจฉาแกจริงๆอ่ะมีแต่หนุ่มๆล้อมรอบ
แกก็ฝึกไว้หน่อยละกัน
แล้วว่าแต่แกไปรู้จักเขาได้ไงอ่ะกิ๊กเบอร์สามอ่ะ
เออ พูดแล้วก็แปลกเหมือนกันนะ วันนั้นฉันกินข้าวอยู่ร้านร้านหนึ่ง แล้วจู่ๆมันก็เดินเข้ามาหาฉัน แล้วถามว่าตอนประถมฉันเรียนที่ไหน แล้วแกเชื่อไหม ตั้งแต่วันนั้นอะ มันก็ตามจีบฉันทุกวันเลยอะ
เออพูดไปแล้วก็น่าแปลกนะแก
โอ๊ยช่างมันเถอะ อีกไม่กี่วัน ฉันก็จะได้เจอท่านประธานบริษัท ที วี ที แล้ว ถ้าถึงตอนนั้นนะ เพราะมันก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับฉันแล้วแหละ
สุดยอดเลยอะแก ว่าแต่ท่านประธานที่แกพูดถึงเขาบอกว่าเขาลึกลับมากเลยไม่ใช่หรอไม่ยอมเจอใครง่ายด้วยนะ
ยิ่งลึกลับ ฉันยิ่งชอบ ถ้าฉันได้เป็นคุณนายหญิง ที บี ที แล้วแล้วก็
ถึงตอนนั้นแกอย่าลืมฉันนะเว้ย
อ๋อไม่ลืมหรอก
เชอ
เชนฉันไว้รออยู่ที่รถไม่ใช่เหรอ
ผมได้ยินที่คุณคุยกับเพื่อนหมดแล้วนะ
เชนฟังฉันอธิบายก่อนนะ
เชิญ ผมขอถามคุณหน่อย ที่ผ่านมาคุณเคยรักผมบ้างไหม
แกได้ยินก็ดีละ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาฉัน ฉันจะบอกอะไรให้แกนะเชน แกกับฉันอะ มันคนละชนชั้นกัน แค่ฉันลดตัวมาคุยกับแกก็บุญแค่ไหนละไปเถอะเหมยเสียเวลา หลบไป
เข้ามา
ท่านประธานครับมีคนมาขอพบครับผม
เขาชื่ออะไรอ่ะ
เห็นว่าน่าจะชื่อเชิญนะครับผม
อืมให้เขาเข้ามาเลย
ครับผม
เข้ามา
คุณคือท่านประธานบริษัท ที บี ที ใช่ไหมคะ เชน นายมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าแกเป็น
ใช่ ฉันเองแหละ เป็นปลาที่เธอกำลังหาวิธีตกอยู่ไง
ทำไมคุณต้อง
ทำไมผมต้องแต่งตัวบ้านๆและขับรถเก่าๆไปเจอคุณ ทำไมผมไม่เปิดเผยตัวตนใช่ไหม เพราะผมไม่อยากให้คุณรู้สึกอึดอัดไง แต่ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
เชนฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่านายเป็นท่านประธานอ่ะ
ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นท่านประธาน คุณถึงจะสนใจผมใช่ไหม
เชนมันไม่ใช่แบบนั้นนะและ
พอได้แล้ว ผู้หญิงอย่างคุณ นอกจากเงิน คุณก็ไม่รู้จักรักใครจริงหรอก และที่ผมยอมเจอคุณวันนี้ ผมแค่อยากบอกคุณว่า มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะรวยจะจน เขาก็มีหัวใจ อย่าเห็นแก่ตัว เอาความรู้สึกของคนอื่นมาเป็นของเล่น วันนี้ ผมจะถือว่าผมไม่เคยรู้จักผู้หญิงอย่างคุณ ประตูอยู่ทางโน้น ออกไป
เชน
ออกไป